มาประจำ อีน้องนอกเนี่ยมาประจำเพราะปลามันเยอะ หนองตรงนู้นไม่กล้าไปแล้ว มันเป็นหนองในจ้ะ ไม่มีปลาเลยเหม็นอย่างเดียวเลย ว่าแต่ปลาที่นี่เนี่ยขึ้นเป็นเวลานะเพราะว่าปลาตั้งแต่6 โมงถึง3 ทุ่มเนี่ยปลาเบญจพรรณมันขึ้น ปลาเบญจพรรณมันขึ้นปลาเบญจพรรณเนี่ยปลาสร้อยปลาซ่าปลาซิวปลาเล็กๆกับปลาเบญจพรรณพอปลาเบญจพรรณขึ้นปุ๊บพอ4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยปลาหัวหนักขึ้นแล้ว ไอ้ปลาหัวหนักนี่ก็ปลาสวายปลาชะโดปลาเทโพปลากรดปลาใหญ่ๆปลาหัวหนัก
ครับผม
พอปลาหัวหนักขึ้นปุ๊บพอตี 4ตี 5เดี๋ยวปลาต้องโขขึ้นแล้ว ปลาต้องโขขึ้นหน่อยก็มีปลาป่นมั่ง ปลาปิก้ามั่งเมื่อวานก็มาทอดในโปเต้ไป รู้ใครก็มากินทิ้งน้ำไว้ไม่รู้จักรักษาธรรมชาติ
โอ้โห
ทำลายธรรมชาติ
ไอเนี่ยอาชีพตกปลาครับตกเบ็ด
แล้วบอกธรรมชาติลงโทษนะ
เนี่ยแหละครับอุปกรณ์ผม เอ้า
ธรรมชาติลงโทษลงโทษอะไรกันล่ะเราทำ
มีพวกมาทอดแหเนี่ยว้าว
ปลามันก็อยู่ในน้ำมันก็ไม่เอาของมาทิ้งไว้หรอก
มึงอะไอคนที่ถือแหเอ้ย
ปลา
ต่างคนต่างหากินนะเว้ยเอ้ย
อยู่ในน้ำมันก็ไม่เอาของ
กูคุยกับใครเนี่ย
ไม่เอาขยงขยะอะไรมาทิ้งให้มันสกปรกน้ำหรอก
ไม่รู้ถือว่ากูบอกแล้วกันแล้วต่างคนต่างทำมาหากินนะเว้ยเอ้ย
มีแต่มนุษย์เรานั่นแหละมีแต่มนุษย์เรา
ทอดแหก็ทอดแหไป มาหากินของกูแล้ว
อองแสนส่งแสนแสบไม่เป็นเพราะอะไรเพราะคนทิ้งขยะไงทิ้งขยะลงน้ำลงเนื้อ
ติ้ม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  ติ้ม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 
นี่ครับการทอดแหกับตกเบ็ดในคนละรูปแบบ
ติ้ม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 
โอ้โหไอ้ลืมคิดว่าปลาขึ้นครับ เดี๋ยวเอาแล้วครับค่อยๆย่อง พอได้จังหวะเฮ้ยโครม ไอ้หนูเลยไปรับรางวัลนู้นก่อนนน
โอ้แล้วไปอยู่ทำไมในน้ำล่ะป่ะ
สมมุติเอา โอ้โห ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับผม มีรางวัลน้ำใจให้กับดาวตลกน้องเต่านะครับผม ขอบคุณมากครับ
พอหลังนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ บาสขอฝากให้
ครับ
อะไรนะฮะ ให้กับเบล
ขอบคุณนะครับ
เขาฝากมา ฝากกันไหนมา
ปลานี่มันไม่ต้องไปสนใจมันหรอกว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่แค่เพื่อนเราคอดทอดไปโคมแรกเนี่ย
เดี๋ยวแล้วทำไมรีบเข้าเรื่องละไอทิศ
เพราะว่า ปลาเนี่ย มันมีเยอะไงในหนองในบึงอะไรเงี้ยจะได้เองเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ต้องไปสนใจมันขอให้มันได้มากินก่อนนะได้มากินก่อน
ไอ้นี่ของใครเนี่ย
ปลามันหลากชนิดหลากหลายหลากหน้ามากหน้าหลายตา ธรรมดาเลยนะมากหน้าก็ต้องมีหลายตาเนี่ย คนเดียวก็หลายตาไอ้ก็สองตาเข้าไปเร็วเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย จ๊ะ
ทีงี้เสือกได้ยินนะมึงนะ
ขอหลังนิดหนึ่งนะครับเลย
เอา
จริงเลย
ผักให้บาสด้วย
โอ้พี่ครับไม่ถึงผมหรอกครับ
ครับขอบคุณ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะเดี๋ยวหาปลาแป๊บ อะไรอ่ะ
โอ้ไอ้นี่เขาทำอะไรของเขาเนี่ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
อ้าว
เป็ดอ่ะ
ก็ใช่ไง
เป็ด เอ๊ะอะไรของมึงเนี่ย แล้วหนามไม่เต็มไปหมดเลย กูแก้ยากเลยคนนี้ หากูเล่นช้าอีก เอา แหม
โอ้โหเจอเบ็ดเขาแล้วครับนี่
เรื่อง เป็ด
ดีว่าเจอเบ็ดนะครับถ้า
อ๋อ
ไอ้
ไปเจอนักศึกษาก็จะคนชั่ว
เจอนักศึกษานี่จะงมเดี๋ยว งมแหขึ้นมาไง
อ๋อ
อย่าไปคิดลึกอย่าทะลึ่งที่ไม่ชอบ
มึงเล่นของมึงคนเดียวเนี่ย
เป็ดไอ้นี่ท่าทางจะหากินไม่เป็นไงเบ็ดก็ต้องไปปักตามคันคูคันคลองไอ้นี่จะมาปักในหนอง เว้นตะไรเว้นตะไรจริงๆอย่ามึงเนี่ยอย่าให้กูเจอเนี่ยฟาดด้วยแหหน้าแหกไปเลย เกลียดยันเล็บ มึงนี่มันโคมแรกก็ไม่ดีซะแล้วย้ายที่ไว้
เอาย้ายก็ย้ายสิกูกลัวมึงซะเมื่อไหร่ล่ะ
เบ็ดแล้วมีหนามมาด้วยนะหนามแล้วมันแกะยากก็จะแหคงแหขาดใครทำมึงทำให้กูไม่ล่ะกูไม่ได้ทำให้กูเนี่ยกูทำของกูคนเดียว
ไอ้บ้า หลังก็แหกตาดูซะมั่งในก่อนทอดแหเบ็ดทำไปเลยเวลามึงมองไม่เห็นไงฮะ
ไอ้หากินอย่างเงี้ยจะ
มองซะมั่งตาตอส่องดูซะมั่งมีตอมีอะไรมั่งเปล่า นี่มรดกกู
แหมันก็เปื่อยๆอยู่แล้วขาดนิดขาดหน่อยใครจะมาทำให้กูล่ะ เงินไม่มีทำหรอก กูจนเหมือนกันมึงก็จนเหมือนกันไม่เห็นจะมันต้องมาแกล้งกันเลยนี่หว่า
เอาครับตอนนี้โดนเบ็ด
มันคุยกับใครวะ
ตุ้ม
หากินก็หาปลาเหมือนกันเดี๋ยวจะมาแข่งแย่งชิงดี
น้ำหวั่นอีกแล้วครับ
มีคนอย่างมึงเนี่ยกรุงศรีถึงได้แตก
มันพูดกับใครอะ
จับได้โกนหัวแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาอะยิบหาย ช่วงนี้เป็นข่าวเยอะพระ ติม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 โอ้โห ปลาไม่ขึ้นไปด้วยเหรอ ติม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  ติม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  ไม่มีอะไรเล่นเล่นแม่กูแล้ว เจริญยากไอ้พวกนี้ ติ๋ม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 
ไป ไอช่อนป๊อก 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 ไอรู้จักไอช่อนป๊อกปะเนี่ย ไอนี่ไง ปลาช่อนน่ะอาจจะมันจะเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกไอช่อนป๊อก ชนะ เลย
แล้วปลาไปไหนหมดก็ไม่รู้ แต่จะหว่านน้ำเบาไป หว่านให้แรงนะ ติ๋มต่อยติ๋มต่อยติ๋มต่อย ติ๋มต่อยติ๋มต่อยต่อยติ๋ม
โอ้โหไอช่อนป๊อกกำลังกินอ้อยเลยเว้ย โอ้โหเขาพูดขึ้นมากินอ้อย ไม่เคยเจอดูมันแท้อ้อยจับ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  ชนะ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นโคตรเง่าแล้วบาปกรรม หว่านอย่างเดียวแล้วกันเดี๋ยวปลามันก็กินเองแหละ ไปไหนหมดไปเนี่ยปลา เงียบ แม่ใจเย็นๆแม่อย่ารีบขำสิ ยังไม่ได้ปล่อยมุกเลย
เอาแล้วครับ เริ่มค่อยๆย่องแล้ว
มึงขยับนี่กูผวาเรื่อยเลย
นี่ การทอดแหนี่จะเดินรีบไม่ได้ครับปลาจะตกใจจะตกตะลิ่ง เอาแล้ว โอม
ไม่บานเลยคนนี้ รอดไปแล้วมั้ง แต่ไม่เป็นไรนะ อยู่อีกหลายโครมยังมีเวลาให้แก้ตัว เอา เด็ดอีกแล้ว ไอ้นี่ อาจจะปักเป็นร้อย ทอดตรงไหนเจอทอดตรงไหนเจอ
ทำอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เคสเฮ้ย
อ้าว
กันอ๋อ มรดกกูเอา มึงเจ้าโอ้ พอแล้วไอ้ทิศ
ไอ้เป็ดหัวขนาดนี้ไปตกปลาวานเลยไป
หมดกัน มรดกกู
แล้วขาดหมดเลยเนี่ย
ไม่ทนแล้วกูไม่ทนแล้ว
ไปหากินวันไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมานี่ดิมานี่ มานี่มึงยืนเฉยๆ มึงหักไปกูไหม
ไปโอ้โหว่าจะไปหามึงที่บ้านพอดีเลย เดือน8ขึ้น8ค่ำกูบวชแล้วมึงไปนะ
มึงบวชแล้วมึงจะจัดงานศพแล้วแต่มึงเหอะ แต่มึงมาหักเบ็ดกูเนี่ยกูจะเอาที่ไหนหากิน
ขนมจีนต้องมีอยู่แล้วล่ะขนมจีนน้ำยาผัดหมี่กินเนื้อต้มฟักอาหาร5อย่างมึงไปปะล่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย
อย่าทำแข่งใส่
กูไม่ได้ถามว่ามึงจะเลี้ยงอะไรกูถามว่าตัวมึงเนี่ยมาหักเบ็ดของกูแล้วกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากินแล้ว
โอ้ยเหล้าในเลี้ยงได้แค่เหล้าขาวนะ เหล้าแดงเลี้ยงไม่ได้จนบ้านจน
อะไรมึงวะ กูไม่รู้เรื่องมึงเอาหูมาดิ
ฮะ
หู
หัวหมูไม่มี ไม่ได้บวชแก้บนโดดทดแทนพระคุณแม่เลย
เฉยๆดิ โอ้โหแม่จะเว้ย มีแต่ใบไม่มีรูเลยมึงอ่ะหูตึงก็ไม่บอก
ไอ้นี่มึงบ้าไงเนี่ย ฮะมึงบ้าไงไปหูอยู่ดีเสือกจะให้เอาหูออก เดี๋ยวประชาเขาไปบวชให้กู
เอางี้เดี๋ยวมึงคอยกูเดี๋ยว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ฝากซื้อกางเกงมาตัวเว้ย กางเกงไม่มีหูรูดแม่ <laughs> นี่มันเป็นงี้เลย งองอ
เฮ้ย
อะ อะไร ครับ
เวลานิดหนึ่งนะครับ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ขอบคุณครับช่วยงานบวช อาจจะปูดซะก่อนนะ
เอามาช่วยก็ดีแล้ว
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
โอ้โห
ไอ้เต๋าอันนี้เขาซื้อให้มึงไปกินหรือว่าซื้อไปขายที่บ้านเนี่ย
โอ้ป้านี่ขำเยี่ยวแตกเลยมั้งเลย
เหรอ
ของเก่งอะมันขำไปเถอะครับดูขำไปเถอะเพราะว่าคนเนี่ยหัวเราะแล้วอายุยืน อะไร ฮะ
กู ได้ยินเปล่าจะต่อยให้เต็ม
แววแววเว้ยตะป๊อก
เออเอ้ยเดี๋ยวมึงมาหักเบ็ดกูทำไม
ฮะ
หักเบ็ดกูทำไม
อันนั้นเบ็ดมึงไงน่ะ
เบ็ดกู
อ้าวไม่รู้เลยขอโทษทีกูหักเพราะกูไม่รู้เลยมันขวางแหกูอ่ะ
อันนี้เราจะเอายังไงเนี่ย
เอายังไงเอาอย่างนี้นะมึงไปเอาตะข้องมาเดี๋ยวกูทอดมึงตะข้องนึงแล้วก็อีกอย่างนึงกูขอโทษ
เออนี่อันนี้คุยกันง่ายเลยพี่ทำอะไรพี่ขอโทษนี่คุยกันง่ายเลยคนไทย
กูขอโทษก่อนแล้วก็มึงไปเอาตะข้องมาไปเดี๋ยวกูทอดให้มึงตะข้องนึงแล้วมึงก็เอากลับไปกินที่บ้าน
แล้ววันต่อไปอ่ะ
วันต่อไปมึงกับกูก็มาเจอกันที่นี่ไงแล้วกูก็ทอดให้มึงมาตะข้องตะข้องตะข้องแล้วมึงกูสองคนก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วพอถึงเดือน8ขึ้น8ค่ำมึงก็มาเป็นม้าให้กูขี่วนรอบโบสถ์
เออ เฮ้ยมึงความคิดดีว่ะเพื่อนเออเขาเท่านั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้ไง ฮะ
นั่งก่อน
ลุกดิ
ก็นั่งกันดิ
ลุกดิ
ทำไมอ่ะ
กูจะได้นั่งก่อน อย่างโง่อย่างโง่
เออแต่ว่ามึงชื่ออะไรวะ
ฮะ
ชื่ออะไร
ลืม
ก็นึกดีๆสิชื่ออะไร
นึกแล้วลืมจริงๆ
หูตึงแล้วก็ส้นตีนด้วยนะนี่ กูถามชื่อมึงก็ชื่ออะไร
ทั้งเนื้อทั้งตัวในบัตรประชาชนในกูไม่ชื่อว่านายลืม
มึงเนี่ยนะ
เออ
โอ้คนต้องเยอะแยะไม่ต้องไม่ตั้งมึงไม่ตั้งแบบเป็นพวกอย่างอื่นมั้งวะอย่างดาราเงี้ย
ได้มึงจะให้กูชื่ออะไรเออกูชื่อลืมแล้วมึงชื่ออะไร
ชื่อลืม อะไร
มึงชื่ออะไร
อะไร
โอ้ดีนะกวนส้นตีนซะด้วย กูถามว่ามึงเนี่ยชื่อว่าอะไร
ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยกูชื่อว่านายอะไร
ไอ้อะไรเลยอะ
เออ
โอ้โหแล้วมึงไม่ตั้งชื่ออื่นวะคนตายหาธรรมชาไม่เอามาตั้งชื่อแล้วจะชื่ออะไรไอ้ชื่อคือมึงก็ชื่อกูนี่นะถ้าเรียกรวมกันหาก็ตายหาเลย
ทำไมวะ
ลืมอะไร
เอางี้เดี๋ยวกูเอาตะข้องมาก่อน
เออ
มึงรอนี่นะ
เดี๋ยวรออยู่แถวนี้
เออ